สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูองุ่นที่บ้านคุณอำนาจนะครับ อายุ 4 เดือนนะครับ
เต็มค้างหมดแล้วเต็มโรงเรือนหมดแล้วมันเป็นไปได้ไงครับ ท่านผู้ชมดูเลยนะครับเนี่ย องุ่น4 เดือนเป็นแบบนี้ ดูต้นดูต้นดูต้น เนี่ยใหญ่เท่าหัวแม่โป้งเลยเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ต้นที่ใหญ่ที่สุด เดี๋ยวต้นที่ใหญ่ที่สุดคือต้นนี้ ท่านผู้ชมมาดูครับ ต้นนี้คือต้นที่ใหญ่ที่สุด เนี่ยหัวแม่โป้งมือยังเล็กกว่าเนี่ย ท่านผู้ชมจะเชื่อเปล่า
นี่ไงพี่ต้น
4 เดือน <coughs> อ้าวพี่อำนาจบอกมีต้นใหญ่กว่านี้ อ้าวท่านผู้ชมมาดู ต้นนี้คือพระเอกของเรานะครับ พระเอกของเราคือ S48 หัวแม่โป้งเทียบกับหัวแม่โป้ง นี่นะครับ
ออทัมก็ใหญ่พี่น่ะออทัมกับเอ็กเทเลต
ออทัมกับบิ๊กเพอร์เลตก็ต้นใหญ่
อยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
ไหน
ฝั่งโน้นแถวโน้นอ่ะใหญ่
แถวนู้น ไปดูครับพี่อำนาจบอกมาดูทางนี้ นี่นะครับ ออทัมกิส <coughs> โอ้โหระดับหัวแม่โป้งหมดเลย อันนี้สายพันธุ์จากสวนองุ่นเกติยา
ของอธิปัตย์
ของคุณอธิปัตย์นะครับ
อ๋อจัดหมดเลยเนี่ย
นี่นะครับ นี่นะครับมันเต็มหมดแล้วครับเต็มโรงเรือนหมดแล้วครับ นี่นะครับ ดูเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นไปได้ไหมองุ่น4 เดือนเต็มแบบนี้ นี่นะครับ
เดี๋ยวเขาก็หาว่าปลูกถี่วะ
อ้าวดูสิระยะการปลูกเท่าไหร่ ต้นนี้
เมตร50
ถึงต้นนี้1.50 เมตรนะครับ
เมตร50
1.50 เมตรทางขวาง ทางขวางก็1.50 เมตร
เหมือนจะเมตรกว่ามั้ง
เมตรกว่าเหรอ
เฮ้ยเมตรเท่าไหร่มันเกือบ ประมาณนั้นอะเมตร48มั้ง
ตีซะ1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรปลูกให้มันชิดกันไปเลย1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรมันก็จะได้แบบนี้ เป็นองุ่น4 เดือนซึ่งโตไวมากนะครับ เต็มค้างหมดแล้วนะครับ เนี่ยเหมือนสวนองุ่นของอาจารย์โจเลยครับ ของอาจารย์โจก็เป็นลักษณะแบบนี้ เลี้ยงกิ่งแบบดาวกระจาย
ครับ และต่อไปเราจะไปดูโรงเรือนที่มีผลผลิตกันครับ อ้าว ไปกันเลย
นี่นะครับเรามาถึงแปลงที่ มีพวงองุ่นนะครับ เป็นของแบ็คโอปอกำลัง เข้าสีอยู่ลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ เหมือนที่ไปดูที่สวนอิ่มสุขสวนอาจารย์โจเลยครับ เนี่ยครับ มาฟอร์มเดียวก็สวนอาจารย์โจเลย
แต่ของอาจารย์โจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ จะดูต่อไปครับของพี่อำนาจจะทำได้ไหม
นี่นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ องุ่นคุณอำนาจ เดี๋ยวไปดูพันธุ์อื่นบ้างครับ อันนี้คือ รูทเพอร์เลต นี่นะครับ ตามมาด้วย Beauty Fish Late นี่นะครับ เยอะนะครับเนี่ย คุณอำนาจนี่ฝีมือไม่ธรรมดา เห็นอย่างนี้นะครับ เยอะมากนี่เยอะมากครับ
ครับเห็นเยอะๆอย่างเงี้ยครับอีกไม่กี่วันก็ไม่เหลือแล้วครับเพราะว่ามีคนจ้องจะมาซื้อครับ เขาก็จองกันไว้แล้วล่ะครับ
จะปลูกอยู่รวมกันนะครับสายพันธุ์ รูทเพอร์เลตกับ บิวตี้ ที่องุ่นสวยๆอย่างนี้นะครับมันมีเคล็ดลับครับ พี่อำนาจเป็นลูกศิษย์อาจารย์โจ อาจารย์โจเก่งยังไงพี่อำนาจก็น้องๆอะครับ มาดูบิวตี้นะครับ
เอาเก็บต้น
เดี๋ยวเราจะชิมบิวตี้ให้ท่านผู้ชม ดูนะครับ เอามาลูก ขอลูกเด้อพี่อำนาจ
เลยครับเลยครับ
โอเคเจ้าของอนุญาตแล้วนี่ ลูกประมาณนี้นะครับบิวตี้ลูกมันจะไม่ใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ครับสายพันธุ์ของบิวตี้จะเป็นแบบนี้ ชิมนะครับ กรอบ
กรอบยังพี่
หวาน
หวานเหรอ
หวาน
โอ้นี่ใช้ได้แล้ว
มีเปรี้ยว
เนี่ยนิด
นิดนึง มันเป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวต้องเอาไปหยอด เพื่อความหวาน
นี่นะครับ นี่ครับพวงสวยๆพี่อำนาจว่าจะขายโลละ150 บาท นี่ก็น่าจะตัดได้แล้ว ถ้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ มาแล้วครับที่สวนพี่อำนาจมีองุ่นให้ตัดครับ
เข้ามาทางเนี้ยครับ
นี่นะครับ
ทางซอยหลังวิทยาลัยนอร์ทเนี่ยครับ บ้านเหมืองง่า ถามเขาครับอยู่ข้างถนนเลยครับ
แต่ว่าหวานนะ
เรามาอีกสวนหนึ่งไม่ใช่อีกสวนหนึ่งอีกแปลงหนึ่ง มาเจอกับองุ่นนี่ลูกแบบนี้
นี่สายยูเครนนอกนะ
สายยูเครนครับใบคานัว
ข้างนอกนี่เป็นยูเครน
หน้าถนนนะเป็นยูเครนครับเราจะชิมนะครับ ชิม มีเม็ด
มี กับหวานนะเนาะ
หวานแล้ว
หวานแล้วเนาะ
มีเปรี้ยวเปรี้ยวปนมา
มันหวานสดชื่นเนาะ
ใช่
ไม่ติดฝาดเลยนะหวานสดชื่น
ไม่ติดฝาดคล้ายๆคล้ายๆบิวตี้เหมือนกันนะรสชาติมันอ่ะ
แต่มันสดใสกว่านะเปลือกมันบางกว่ามันสดใสกว่า
มองเห็นไหมเนี่ยมองไม่เห็นย้อนแสง
ผมว่ารสชาติมันสดใสกว่าบิวตี้นะ
ไอ้ต้นนี้กี่เดือนเนี่ยอายุ
อะไรฮะ
ปลูกมากี่เดือนละ4 เดือน
4 เดือนเหมือนกันตัวนี้4 เดือนแปลงหน้าแปลงหลัง4
อ้าว
เดือนอ่ะ
นี่นะครับองุ่น4 เดือนนะครับ
เต็มหมดแล้วน่ะ
เหมือนกันนะครับเต็มค้างหมดแล้วเนี่ยครับ เต็มหมดเลยครับโรงเรือนนี้ก็เต็ม นี่นะครับ มันต้องมีเคล็ดลับแน่ๆเลย
อันนี้ปลูกห่างนะนี่2 เมตรนะเนี่ย
อันนี้ปลูก2 เมตรระยะห่าง2 เมตรนะครับ นี่ครับ
ทางนี้อ่ะ
ไปดู โรงเรือนหน้าบ้านครับท่านผู้ชม อันนี้คือบ้านคุณอำนาจบ้านคุณอำนาจเป็นทรงแบบนี้เป็น บ้านไม้นะครับ
มีดีม
นี่นะ
ห้อยพวงนะดีมอ่ะ
อันนี้พันธุ์ดรีม นี่นะครับ สายพันธุ์จาก พี่สาวคนเก่งคือพี่เล็กครับ ใครอยากได้องุ่นสายพันธุ์ดีๆต้องพี่เล็ก จันทบุรีครับ เนี่ยคุณอำนาจซื้อมานะครับของพี่เล็กทั้งหมดเลยนี่ ตรงนี้ของพี่เล็กหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้4 เดือนเท่ากันป่ะ
อันนี้ไม่ถึงนี่3 เดือนกว่า
อันนี้ 3 เดือนกว่า
3 เดือนครึ่งนี่
3 เดือนครึ่งเพราะว่ามาที่หลัง แต่ก็แผ่กระจายไปเยอะมาก ระยะปลูกตรงนี้2 เมตร
กว่า
2 เมตร 10เนี่ยครับมี3 ต้นเอง
2 เมตร 10
นี่นะครับ
20
เรามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ หมดแล้วครับ3 4 โรงเรือน5 โรงเรือน แล้วเดี๋ยวได้ความคืบหน้ายังไง พวกองุ่นแปลง หน้าบ้านนี้นะครับเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ